อย่างวันนี้เราแบบอยากให้คุณหมอทำให้ชั้นตาของอุ๋มอิ่มเป็นฝรั่งสายฝอขึ้นกว่านี้ได้ไหมได้
ได้ หลับตาสิ
เคสที่จะมาทำสวยวันเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องมีพี่พยาบาลเยอะขนาดนี้ไหมคะทุกคนตอนนี้มีพี่พยาบาลทั้งหมดกี่คนคะคุณหมอ
4 คนครับ
4 คนอันนี้คือเป็นปกติ
เป็นปกติ
กว่าจะจึ้งขนาดเนี้ยนานไหมกว่าจะเข้าที่ 7 วันเองเหรอ
7 วันค่ะ 7วันคือแต่งหน้าได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนอุ๋มอิ่มนะคะ คลิปนี้นะคะกลับมาอีกแล้วค่ะ กลับมาทำสวยที่เก่าที่เดิมของเราเลยค่ะโรงพยาบาลบางมดนะคะเพราะที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อคุณหมอทำสวยถูกใจเนียนเป็นธรรมชาติ จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้ไปเสริมอึมกันด้วยเทคนิคพิเศษกับโรงพยาบาลบางมดนี่แหละมีเพื่อนๆนะคะหลังไมค์มาอยากจะให้ทำรีวิวต่อเป็นรีวิวศัลยกรรมตาสองชั้นจ้าก็เลยมีการพูดคุยกันว่าทำไมถึงจะต้องมาทำรีวิวก็เลยได้ข้อสรุปว่าคือของโรงพยาบาลบางมดอ่ะเขาเป็นการทำตาสองชั้นด้วยการใช้เลเซอร์จะไม่บวมจะไม่ช้ำแต่ถามว่าดิฉันเชื่อไหม ขอบอกเลยว่าไม่เชื่อเพราะคนรอบข้างคนรอบตัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของดิฉันที่ไปผ่าตัดตาสองชั้นมานั้นเหมือนโดนหัวต่อยเลยค่ะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าเทคนิคการทำตาสองชั้นด้วยการใช้เลเซอร์ไม่บวมจริงไหมไม่ช้ำจริงไหมแล้วก็ไปคุยกับคุณมิวสิกที่เขาเพิ่งผ่าตัดมาสดๆร้อนๆเลยโอเคถ้าพร้อมแล้วไปเลยปะไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
เลยครับ
จริงๆเมื่อกี้แอบกันคุยกระซิบกระซาบกันแล้วตอนนี้ก่อนที่เราจะปรึกษาคุณหมออย่างจริงจังอยากให้คุณหมอแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยว่าคุณหมอเป็นใครคะ
ครับผมนายแพทย์สุรสิทธิ์อัษฎามงคลประธานกรรมการบริหารโรงพยาบาลบางมดครับ
คุณหมอรู้ไหมคะว่าวันนี้อุ๋มอิ่มมาปรึกษาคุณหมอเรื่องอะไร
เรื่องผ่าตัดตา
ใช่ที่อุ๋มอิ่มเลือกมาปรึกษาทำตาสองชั้นคือทำไมการผ่าตัดตาสองชั้นโดยการใช้เลเซอร์กับการผ่าตัดตาสองชั้นแบบการผ่าตัดปกติมันต่างหรือมันเหมือนยังไงอยากให้คุณหมออธิบายหน่อยว่ามันคืออะไร
มันขึ้นอยู่กับหนังตากับลูกตาคนไข้นะครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นคนไข้ที่สูงอายุและหนังตาตกมาบังชั้นตาพวกนี้เราก็ต้องใช้แบบ original คือผ่าตัดแบบเดิมคือตัดหนังออกแล้วก็ทำตาขึ้นมาแต่ปัจจุบันเนี่ยสำหรับคนไข้ที่วัยกลางคน
วัยรุ่นค่ะ
คนไข้วัยรุ่นพวกนี้เราก็จะใช้เลเซอร์ทำซึ่งมันข้อดีคือว่ามันจะไม่ค่อยมีแผลเป็นเวลาหลับตาไม่มีแผลเป็นครับเพราะทำจากด้านใน
มันทำอยู่ข้างในหมายความว่าเราเลเซอร์ข้างในเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าแผลเป็นก็คืออยู่ข้างในตรงนี้ก็คือจะเนียนกริบ
อยู่ข้างใน ไม่ครับมองไม่เห็น
ทุกจะไม่โปะแน่นอนใช้ระยะเวลาในการผ่าตัดนานแค่ไหนสำหรับเทคนิคนี้
ก็ สำหรับเทคนิคก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงเดียว
ครับ
อ่ะอย่างสมมุติถ้าอย่างอุ๋มอิ๋มก่อนที่จะมาผ่าตัดอย่างจริงๆจังๆเลยเราสามารถ request ได้แค่ไหนว่าขอแบบตาสองชั้นแบบ feeling แบบนี้นะแบบละมุนกว่านี้ได้ไหม
ก็ก่อนจะทำ
ค่ะ
เราก็จะ วัดชั้นตาให้คนไข้ดูก่อนว่า
มีการวัดด้วย
ชอบแบบไหนชอบแบบธรรมชาติหรือชอบแบบเกาหลีหรือแบบเอาแบบอเมริกันแบบชั้นใหญ่ๆแล้วแต่คนไข้ชอบนะ
อ๋อก็คือสามารถ request ได้
ทำได้
โอเคมีรูปแบบตารูปแบบอื่นอีกไหมคะคุณหมอ
ก็มี
อ๋อเป็นแบบนิดนึง
แบบเกาหลีมีแบบเกาหลีแล้วก็มีแบบ
แต่นี้ชัดขึ้น
ฝรั่งหน่อยขึ้นนะฮะ
อ๋อนี่คือแบบเราดูชัดเลยค่ะทุกคนว่าแบบหนังตาเขาค่อนข้างแบบตกเนาะ
หางตาบังแล้วก็ทำใหม่
พอทำมาก็จะเป็น feel ประมาณนี้อ่ะ
สวยขึ้นแล้วก็ไม่มีแผลอะไร
โอเคอ่ะสมมติถ้าอย่างวันนี้เราแบบอยากให้คุณหมอทำให้ชั้นตาของอุ๋มอิ่มเป็นฝรั่งสายฝอขึ้นกว่านี้ได้ไหมได้
ได้นะหลับตาสิ
เอาหลับตาสิขอโทษค่ะคุณหมอ
ลืมตานะแต่มันจะได้คมขึ้นนะเทียบสองฝั่งนะ อันนี้ก็ชัดใหญ่ขึ้นคมขึ้น
แบบนี้คือสวยหรือยังคะ
สวยก็สวยแบบสายฝอ
อ๋อแบบสายฝอคุณหมอมีการยิ้มมุมปากนิดนึง
อันนี้เนี่ย ที่จริงมันสวยอยู่แล้วแต่มันใหญ่ขึ้นลืมขึ้นลืมตา
คุณหมอแอบชมอยู่แล้วเขินนะ
ลืมตาลืมตา เนี่ยเห็นไหมตาก็จะโตขึ้น แล้วก็ชั้นตาเนี่ยคมชัดลึกขึ้น
ถ้างั้นขอแอบถาม step ได้ไหมหลังจากที่เราคุยกันคุณหมอคะอุ๋มต้องการแบบนี้แบบนี้ค่ะโดยการใช้เทคนิคนี้พักฟื้นมานานหรือเปล่า
ก็ทำประมาณไม่เกิน7 วันนะ
ดิฉันจะไม่เชื่อคุณหมออย่างแน่นอนจนกว่าจะได้ดูผลลัพธ์นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีคุยต่อหลังไมค์คุยต่อเลยกับคุณมิวสิกค่ะเดี๋ยวจะไปดูผลลัพธ์หลังทำเสร็จนะคะทำสดๆร้อนๆเลยค่ะ โอเควิมพร้อมแล้วค่ะคุณหมอวิมสามารถนอนได้เลยเนาะโอเคทุกคนแต่แบบอยากจะบอกก่อนถามคุณหมอแล้วกันอุ๋มอิ๋มเป็นเคสที่จะมาทำสวยวันเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องมีพี่พยาบาลเยอะขนาดนี้ไหมคะทุกคนตอนนี้มีพี่พยาบาลทั้งหมดกี่คนคะคุณหมอ
4 คนครับ
4 คนอันนี้คือเป็นปกติ
เป็นปกติ
ทุกคนคะอุ๋มแบบช่วยทำให้สวยกว่านี้ด้วยนะคะโอเคพร้อมแล้วค่ะพร้อมนอนนะคะตรงนี้เป็นแบบ
ครับ เอาแต่ศีรษะเท่านั้น
ศีรษะค่ะ คุณหมอคะ test นะคะ <laughs> จริงๆแล้วเราจะต้อง clean makeup ก่อนใช่ไหมคะโอเคแต่นี่ไม่ต้อง
ใช่
clean เนาะเดี๋ยวไม่สวยอ่ะอย่างที่เราคุยกันค่ะคุณหมอเทคนิคการทำตาสองชั้นของเราเป็นเทคนิคเลเซอร์แล้วอ่ะโอเคอุ๋มพร้อมแล้วค่ะคุณหมอทำยังไงต่อคะขั้นตอนคุณหมอสามารถอธิบายได้เลย
แล้วก็ทำความสะอาดหน้าก่อน
ครับ
แล้วก็มีเครื่องมือพลิกหนังตาเพื่อจะฉีดยาชาด้านใน
เราสามารถดูเครื่องมือพลิกหนังตาได้ไหมคะคืออันนี้ก็คือเป็นแบบพิเศษมากๆเราจะมาดูเครื่องมือกันเนาะทีละขั้นตอนเลยอันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือพลิกหนังตาก็คือคุณหมอคะสมมติถ้าลองทำจริงๆมันจะเจ็บไหมคะ
เจ็บไหม
โอ้ถ้างั้นเราไม่ต้องลองทำจริงๆแล้ว <laughs> โอ้ยกลัวคุณดูไม่เห็นภาพ
มันต้องหยอดยาชาก่อน
อ๋อหยอดยา
อันนี้เราไม่ได้หยอด
อ่ะจุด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 หยอดยาชา
ฮะ
แล้วก็พลิกเปลือกตาแล้วทำไงต่อคะคุณหมอ
พลิกหนังตา แล้วก็เจาะเอาไขมันออกเจาะไขมันแล้วก็เลเซอร์เป็น3 จุด นะครับ
แค่นี้เลย
แล้วก็ มันก็จะเป็น2ชั้นขึ้นมาตามที่เราต้องการ
คุณหมอคะหวีมีคำถามค่ะทำไมพี่พยาบาลต้องเยอะขนาดนี้คะ
ต้องใช้ความเร็วต้องใช้ความเร็วคนหนึ่ง
อ๋อ
ส่งเครื่องมือคนหนึ่งส่งเครื่องมือคนหนึ่งช่วยผ่าตัดคนหนึ่งช่วยตัดไหมอะไรเงี้ย
อืมโอเค
คนหนึ่งก็ดูดควันบ้าง
อุมอิ๋มตั้งแต่ขึ้นมานอนบนเตียงนี้ใช้ระยะเวลาผ่าตัดนานแค่ไหน
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
1 ชั่วโมงก็คือสามารถตื่นขึ้นมาแล้วก็โอเคเลยสวยเลย
มันไม่ต้องหลับ นอน
อ๋อเราไม่ต้องหลับเหรอคะ
ไม่ต้องหลับ
ได้ค่ะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะทุกคนคุณหมอคะเราสามารถ request ให้เบาแอร์ได้ไหมคะมันหนาวอะไรแบบเนี้ย
<laughs> ได้ได้ได้
อ๋อได้เนาะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆวันนี้ก็ขอบคุณพี่พยาบาลแล้วก็ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะไปเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณมิวสิกจริงๆแล้วว่าคุณหมอโกหกหรือเปล่าไม่บวมไม่ช้ำไม่มีรอยแผลเป็นอ่ะไปพร้อมแล้วหนาวมากเลยอ่ะ ก่อนที่จะมาเม้าท์มอยกันแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆฟังก่อนชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวสิกนะคะ กัญญาพัฒน์เดเมโลค่ะ
อ่ะจากที่เราคุยกันเมื่อกี้เป็นชั้นตาสวยๆแบบนี้ทำ2 เดือนใช่ไหมหลังผ่าตัด2 เดือน
ใช่ค่ะ วันนี้คือครบ2 เดือนพอดี
อ่ะ แอบถามก่อนว่าก่อนที่เราจะมีชั้นตาจึ้งแบบนี้ตอนแรกเป็นคนเป็นชั้นตาเป็นแบบไหน
ชั้นตาไม่เท่ากันเลย
ไม่เท่ากันหมายความว่าอ๋อ
แต่มีชั้นตา ก็คือข้างหนึ่งจะแบบ2ชั้น อีกข้างจะ3ชั้นอะไรอย่างนี้แล้วแต่วัน
แต่ด้วยปกติก็คือเราอาจจะต้องมีการแต่งหน้ามีการอะไรแบบนี้อ่ยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> ใช ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะผ่าตัดอะตอนนั้นก็คือจริงๆมันคือต้องใช้อะไรแบบเทปกาวสองชั้นหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช้เทปกาว แต่งหน้ายากมาก
อืม
ตาก็คือไม่เท่ากันสักที ใช่
แล้วตัดสินใจนานไหมกว่าที่จะมาผ่าตัดแล้วมันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องจึ้ง
ไม่นานค่ะ ปรึกษาหมอก็คือโอเคค่ะทำเลย
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมถึงเลือกไปโรงพยาบาลบางมดอะ
เพราะว่าดูแบบเคสรีวิวเยอะมาก
จริงๆโรงพยาบาลเขามีเคสรีวิวเยอะจริง
ใช่เยอะมากแล้วก็เลยเห็นเคสของคุณหมอสุรสิทธิ์เนี่ยรู้สึกว่ามันตรงกับเคสเรามากแล้วแบบคุณหมอทำออกมาคือปังทุกเคสเลยก็เลยเลือกที่จะทำที่นี่แล้วเขาก็เป็นเทคนิคเลเซอร์
เทคนิค ที่เราคุยกับคุณหมอนะคะเทคนิคเลเซอร์เป็นไงบ้างเจ็บไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือไม่เจ็บเลย
จริงเปล่า
จริงไม่เจ็บไม่จ้อจี้ไม่
หลอกคนดูหรือเปล่า จริงเหรอ
จริง
พอ ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนการผ่าตัด request คุณหมอได้ไหมขอเป็นแบบสายเกาได้ไหมคะคุณหมอหรือ
ๆได้เลย
สายฝออันนี้คือมิวสิก request เป็นแบบไหน
คุณหมอถามว่าจะเอาแบบธรรมชาติหรือว่าจะเอาแบบจึ้งเลยแล้วก็เลยแบบมองหน้าตัวเองว่าเอ้าฝรั่งขนาดนี้ <laughs> ฝรั่งขนาดนี้เราก็ต้องจึ้งเลยค่ะคุณหมอคุณหมอบอกว่าเอาแบบจึ้งเลยเนาะเอาจึ้งเลย
เราสายฝอขนาดนี้ทรงหน้าจมูกมา ซึ่งเลย แล้ว100%กับ before after เป็นไงโอเคปะ
ดีมากชอบมากทุกคนคือบอกว่าโอเคมากใช่แต่งหน้าง่ายขึ้นมากค่ะ
ใช่ไหมรู้สึกแต่งหน้าง่ายขึ้นไหม อันนี้คือเป็นคำถามไฮไลท์และคือคนแบบ inbox มาเยอะมากว่าการทำตาสองชั้นมันจะต้องทนความเจ็บระดับไหนอันนี้เอาแบบไม่จ้อจี้นะห้ามหลอกคนดูนะพอหลังผ่าตัดเสร็จอะเป็นไงเจ็บปะ
ไม่เจ็บมันตึงๆเหมือนแผลถลอกอะเหมือนเราแบบล้ม
ใช้คำว่าเป็นแผลถลอกไม่ได้มันจะเปรียบเทียบง่ายเกินไปละ
ใช่มันเหมือนแผลถลอกเพราะว่า ตอนออกมาจากห้องใช่ไหม
อ่าฮะ
พอเสร็จแล้วมิวก็ไปกินข้าวต่อเลย
ได้เลยเหรอคะไม่ต้องนอนแบบเป็นผักเล่ย
ใช่ค่ะ ไม ไม่เลยก็คือแบบคุณหมอก็จะมียาให้ใช่ไหมพอเสร็จแล้วเขาก็จะประคบแล้วก็ให้กินยาอะไรเงี้ยทั้งก่อนแล้วก็หลังทำก็คือใช้ชีวิตปกติมากธรรมชาติ
อ๋อมันต้องงดห้ามกินอะไรไหม
ก็ของแสลงใช่แล้วก็แบบแอลกอฮอล์ห้ามค่ะ
ปกติเลยของการทำศัลยกรรม พอเราหลังทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีความคาดหวังว่าเมื่อไหร่มันจะเข้าที่เนาะการศัลยกรรมอะเนาะกว่าจะจึ้งขนาดเนี้ยนานไหมกว่าจะมันเข้าที่ 7 วันเองเหรอ
ใช่ใช่ 7 วันค่ะ 7วันคือแต่งหน้าได้เลยเพราะว่าเป็นไหมละลายด้วยค่ะ
7 วัน อ๋อสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ฝากถึงสาวๆหน่อยสำหรับใครนะคะที่ลังเลจะทำตาสองชั้นดีหรือเปล่า
ไม่ต้องลังเลค่ะทำเลยค่ะเราจะแบบว่าถ้าทำแล้วเรามีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยคือเราต้องทำเลยนะคะแล้วอยากจะบอกว่าที่เลือกที่นี่เพราะ
ทำไม
คุณหมอคือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆเกี่ยวกับด้านศัลยกรรมนะคะ
ก็คือเป็นแพทย์เฉพาะทาง
ใช่แพทย์เฉพาะทาง
คุณหมอ
มีประสบการณ์มากว่า40ปีค่ะทุกคน
เป็นไงความรู้แน่นประหลาดชื่อคุณหมออะไรคะ
คุณหมอสุรสิทธิ์
ด้วยประสบการณ์ของคุณหมอรีวิวก็เยอะเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์อีกค่อนข้างปังและ
ใช่รีวิวคือ ปัง
perfect มากสมมุตินะคะถ้ามีใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหลังไมค์ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ติดตามได้ทางช่องทางของมิวเลยค่ะ
ช่องทางไหนแอบไปส่องหน่อยว่าลุคเป็นยังไง
ใช่ค่ะก็คือชื่อ IG นะคะ M 2ตัวค่ะแล้วก็
ครับ
usic.k ค่ะ
โอเคค่ะถ้าใครมีหลังไมค์อะไรก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปบอกสรุปกันอีกครั้งหนึ่งท้ายคลิปจ้าวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แอบมาดูตาใกล้มาตากล้องเข้ามา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับรีวิวขั้นตอนการทำตาสองชั้นแบบใช้เลเซอร์นะคะสำหรับใครนะคะที่มี plan อยากทำสวยไม่ว่าจะเป็นการเสริมหน้าอกการเสริมจมูกการทำตาสองชั้นการดึงหน้าหรือการยกกระชับหน้าท้องนะคะและก็ยังไม่รู้ว่าจะมีที่ไหนที่ได้มาตรฐานหรือปลอดภัยโรงพยาบาลบางมดนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกรีวิวก็เยอะด้วยสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของโรงพยาบาลบางมดเลยค่ะวันนี้ก็รีวิวครบจริงๆค่ะทุกคนเต็มอิ่มแล้วก็รีวิวจุกๆเลยที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด sub นะคะให้กับช่อง Wonderful ด้วยใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับรีวิวตาสองชั้นนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปเลยจ้าวันนี้บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันคุณหมอคนนี้เจอแน่บ๊ายบาย